วันนี้ผมได้พบเข้ากับนกโดโดที่มีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษ ผมจึงจับมาไว้เป็นคอลเลกชันแต่ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจมากนัก ผมยกหน้าที่การฟาร์มให้แก่เหล่ามอดช็อป พวกมันฟาร์มอย่างต่อเนื่องอย่างยอดเยี่ยมจนตอนนี้มีวัตถุดิบมากพอที่จะทำเสื้อผ้าที่ทำจากเส้นใยพืช และมากพอสำหรับนี่ ถึงมันจะดูไม่เหมือนบ้านสักเท่าไหร่ แต่ก็มากพอที่จะทำให้รู้ว่านี่เป็นจุด mark ของพวกเรา ถึงมันจะไม่แข็งแรงพอที่จะทนสัตว์ดุร้ายได้ก็เถอะนะ อย่างน้อยก็เป็นสถานที่หลักปักฐาน และจะต้องสู่การพัฒนาให้เป็นบ้านที่สมบูรณ์กว่านี้แน่นอน เพราะฉะนั้นจึงต้องการทักษะในหลายๆ อย่าง นั่นหมายถึงเราต้องการค่าประสบการณ์เพิ่มเพื่อปลดล็อกความรู้ของเรา เราต้องทำการล่าเพื่อได้มันมา เพื่อหนทางการใช้ชีวิตที่ปลอดภัยและสุขสบาย ในโลกอันทรหดและโหดร้ายแห่งนี้ยังคงต้องพยายามอีกมาก นี่เป็นเจ้ายักษ์คอยาวที่จับได้ในคราวก่อน ดูเหมือนจะใช้เป็นผู้พิทักษ์ปกป้องสถานที่ในละแวกนี้ได้บ้าง แต่ก็ไม่ได้แข็งแกร่งพอที่จะต่อกรกับสัตว์ดุร้ายได้ทุกตัวหรอก ผมได้ทำการออกล่าไปพร้อมกับบรอนโต ผมสั่งให้มันคุกคามสัตว์ทุกตัวที่ค้นพบ เป็นวิธีการเอาชนะสัตว์ที่ผมไม่อาจต่อกรได้ในตอนนี้ เจ้าตัวที่ผมกำลังล่ามันมีชื่อว่าไทรเทราทอป มีเขาแหลมเป็นอาวุธป้องกันตัว บรอนโตใช้หางฟาดเข้าโจมตี ทำให้มันปลิวกระเจิงและการต่อสู้จึงเริ่มขึ้น ในขณะที่มันสนใจแต่บรอนโตผมใช้ค้อนหินพิฆาตอสูรฟาดลงไปที่ตัวมันหลายครั้ง แล้วมันก็สยบให้กับพวกเรา การออกล่ายังคงดำเนินต่อไป ผมล่าทุกสิ่งที่พบไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ ตอนนี้ผมสามารถทนต่อการโจมตีของสัตว์ร้ายได้บ้าง ด้วยชุดเสื้อผ้าคุณภาพดีจากวัตถุดิบคุณภาพดีของมอดช็อป บริเวณแม่น้ำแห่งนี้มีสัตว์ดุร้ายค่อนข้างมาก และก็เจอมันอีกครั้งจนได้ ไดโนเสาร์เจ้าถิ่นคาโน ดูเหมือนมันกำลังล่าเหยื่อของมันอยู่ มันก็ได้พุ่งมาหาผม แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม เพราะเรามีผู้พิทักษ์สุดยิ่งใหญ่ ผมวิ่งเข้าไปหลบอยู่ใต้ท้องของบรอนโต ถึงชุดจะดีแค่ไหน แต่มันก็ทำมาจากแค่เส้นใยคงจะทนแรงกัดของเจ้านี่ไม่ได้เป็นแน่ บรอนโตยืนแท้งและใช้หางสะบัดแต่ไม่อาจสลัดให้หลุดได้ เจ้าตัวนี้ค่อนข้างแข็งแกร่ง แต่ไม่รู้เพราะเหตุใดมันถึงอยู่สภาพใกล้ตาย นั่นเป็นโอกาสที่ดีที่จะล้มมันอย่างง่ายดาย ผมฟาดด้วยค้อนหินนี้และมันก็นอนราบกับพื้น ครั้งนี้นับว่าโชคดีจริงๆ เวลานี้ก็เย็นมากแล้ว ผมกำลังจะกลับ แต่เห็นเจ้านี่ก่อน เจ้านี่มีชื่อว่าบาริโอนิก พวกมันมักอาศัยอยู่ในแม่น้ำ คราวนี้ผมจะลองเป็นฝ่ายรุกก่อนบ้าง ผมทำการยั่วยุให้มันขึ้นมาจากน้ำที่เป็นแหล่งอาศัยของมัน แน่นอนว่ามันไม่ยอมแน่ๆ มันขึ้นมาจากน้ำอย่างรวดเร็ว พร้อมกับโจมตี แต่มันกลับนิ่งเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างน่าประหลาด หรือว่าที่จริงมันเป็นสัตว์กินเนื้อที่ไม่ค่อยมีความดุร้ายกันนะ แต่ยังไงวันนี้มันต้องถูกผมล่า มันแข็งแกร่งกว่าที่คิด การต่อสู้อย่างฉุดกระชากอยู่พักหนึ่ง และแล้วเราก็กำจัดมันได้ แต่นี่ก็ทำให้เกือบถึงตายเลย การล่าด้วยค้อนหินนี้ ความจริงมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ ผมพลาดในการล่าหลายครั้งโดยเฉพาะกับสัตว์จำพวกที่วิ่งเร็ว ข้อจำกัดของเราในตอนนี้คือเราไม่อาจตามทันด้วยการวิ่งได้ เจอบาริโอนิกตัวที่สองตัวนี้แข็งแกร่งกว่าตัวแรก มันทำกางเกงผมพังซะแล้ว มันต่อสู้กับบรอนโต้ของผม ผมใช้หนังสติ๊กรัวก้อนหินใส่มัน แต่มันล้มยากกว่าที่คิด ในที่สุดก็ล่ามันได้อย่างยากลำบาก เวลาก็ค่ำลงเสียแล้ว บรอนโต้ของผมสะบักสะบอมจากการต่อสู้ แรปเตอร์ที่บ้าคลั่งเข้าทำร้ายผมจากด้านหลังท่ามกลางความมืดมิด ผมตกใจอย่างมาก และกระหน่ำฟาดอย่างไม่คิดชีวิต มันสยบลงแล้วแต่นี่ทำให้ผมผวาเป็นอย่างมาก เราห่างบ้านค่อนข้างไกลพอสมควรไม่ใช่เรื่องดีนักที่จะเดินทางในเวลาค่ำคืน ผมต้องพาบรอนโต้กลับบ้านอย่างเร่งด่วน สภาพตอนนี้หากพบสัตว์ร้ายขนาดใหญ่ดักทางกลับบ้านคงไม่รอดแน่ ทางเดินมืดสนิทจนไม่รู้ทิศทาง ผมเดินกลับด้วยความหวาดระแวง และแล้วผมก็เห็นแสงไฟที่ผมจุดไว้ นั่นทำให้ผมโล่งใจเป็นอย่างมาก กลับสู่บ้านเรา เมื่อถึงบ้านก็เห็นมอสช็อปเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวบ้าน ผมไม่ลืมที่จะเก็บเกี่ยววัตถุดิบจากมัน ในขณะที่ผมออกล่าแต่การฟาร์มก็ยังดำเนินต่อด้วยมอสช็อปของเรา เป็นการแบ่งหน้าที่ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เสียงฝีเท้าอันดังกึกก้องใกล้เข้ามา มันคือเสียงของบรอนโตเดินช้าและมาถึงในภายหลังอย่างปลอดภัย เป็นอันสิ้นสุดของวันนี้ ได้เลเวลมา2เลเวลอย่างยากลำบาก เช้ารุ่งขึ้นผมนำเนื้อที่ได้จากเมื่อวานมาย่างเพื่อนำมาเป็นอาหารและบางส่วนก็เก็บไว้ให้เป็นเนื้อเน่า บริเวณบ้านที่ผมสร้างอยู่นั้นอยู่ริมแม่น้ำที่ติดกับทะเลบริเวณนี้มีเจ้าจระเข้ซาโกอาศัยอยู่ด้วย มันมักจะขึ้นบกเพื่อมาหาอาหารอยู่บ่อยครั้ง ปัญหาคือมันมักขึ้นมาทำร้ายสัตว์เลี้ยงของเรา ต้องคอยกำจัดมันอยู่บ่อยครั้ง การต่อสู้เมื่อวานทำให้บรอนโตมีพลังชีวิตเหลือน้อย และรีเลือดใช้อย่างมาก นั่นทำให้ผมตระหนักได้ว่าแท้จริงแล้วมันไม่ใช่สายต่อสู้ การนำมันไปออกล่าคงจะเป็นการรับภาระหนักเกินไป วันนี้คงให้มันเฝ้าบ้านอยู่ที่นี่ ผมจะเริ่มสำรวจเข้าไปข้างในป่า เมื่อเริ่มเดินทางฝนก็ตกลงมา พบกับแมลงน่ารำคาญก่อกวน แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร ไดโนเสาร์ตัวเล็กคอมปี้รุมทำร้ายช่างเหิมเกริม ผมจึงกำจัดมันจนสิ้นซาก เจอเต่าน้อยเหยื่อขาประจำของเรา ขอรับเนื้อและหนังไปล่ะ ดูเหมือนข้างหน้าจะมีหุบเหว ผมได้เดินสำรวจลงไปด้านล่าง ที่นี่มีลักษณะเหมือนช่องแคบมีหุบเหวทั้งสองฝั่ง ผมได้เดินสำรวจเข้าไปในช่องแคบนี้ สัตว์ที่พบส่วนมากก็จะเป็นดิโลไม่ก็โดโด ดูเหมือนไม่มีปัญหาอันใด แต่เมื่อถึงปากทางของอีกฝั่งของช่องแคบก็ได้เจอตัวที่ไม่อยากเจอซะได้ เจ้าแรปเตอร์บุกทำร้ายทันทีเมื่อผมมาถึง แต่โชคดีที่ตัวนี้มันอ่อนแอ ดูเหมือนช่องแคบนี้จะทะลุผ่านไปยังแม่น้ำอีกฝั่ง ในหุบเขาแห่งนี้มีถ้ำซ่อนอยู่ด้วย ลองเข้าไปสำรวจดูดีกว่า พอเข้ามาแล้วดูเหมือนจะเป็นทางลึกเข้าไปในระดับความลึกต่ำกว่าแผ่นดิน มีคริสตัลที่ส่องแสงทำให้มองเห็นทาง ผมได้ลงสำรวจไปเรื่อยๆ เข้ามาสักพักผมได้ยินเสียงแปลกๆ ดูเหมือนจะมาจากข้างบนนั่น มีเสียงราวกับเครื่องจักรไม่รู้ว่ามันคืออะไร ถ้ำแห่งนี้ดูอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ มันมีงูขวางทางและพวกแมลงขนาดยักษ์เต็มไปหมด เมื่อผมเดินไปใกล้ มันตรงดิ่งมาหาผมทันที นั่นคือความตายผมไม่อาจรับมือกับพวกมันได้ ผมจึงวิ่งหนีมัน เป็นอันสิ้นสุดการสำรวจไว้วันหลังค่อยมาใหม่ เมื่อผมแข็งแกร่งกว่านี้ ในที่สุดก็ออกมาจากถ้ำ ผมรู้สึกไม่ดีเลยเมื่ออยู่ในถ้ำแห่งนั้น เอาละตอนนี้กลับบ้านดีกว่า ผมเดินหลงทางกลับบ้านสักพักเจอเข้าอีกแล้ว แรปเตอร์ดุร้าย คราวนี้มันแข็งแกร่งกว่าคราวก่อน มันบุกทะลวงโจมตี ผมโต้กลับอย่างสุดกำลัง มันโจมตีผมอย่างไม่ยั้งมือ ทำให้ผมบาดเจ็บเจียนตาย มันถูกผมกำจัด ผมเจ็บหนักและรีบกลับบ้านอย่างกระเสือกกระสน ออกมาถึงจนได้ที่ที่คุ้นเคยของเรา ผมแวะดื่มน้ำ บรอนโตยังคงรีเลือดอย่างช้าๆ ยังใช้การไม่ได้ ผมตัดสินใจจับไดโนเสาร์นักล่ามาเพิ่ม เพื่อที่จะออกล่าอีกครั้ง อุปกรณ์ของผมไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในการทำค่าสลบสัตว์เท่าไหร่เลย ข้อจำกัดนี้พวกมันมักตายจากหนังสติ๊กของผม เนื่องจากมันมีค่าสลบเยอะเกินไป ตัวที่พอจะสลบให้ก็คือดีโล นักล่าตัวเล็ก ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ผมเริ่มออกสำรวจอีกครั้ง คณะสำรวจของเรามีดิโลนักล่า3ตัว และมอสช็อปตามมาด้วยเป็นผู้เก็บกวาด พอเริ่มเดินไปยังริมแม่น้ำที่คุ้นเคย ผมได้ชะงัก เพราะเจอกับเจ้าผู้ปกครองแม่น้ำที่แท้จริงปรากฏตัว มันมีชื่อว่าสไปโนซอรัส เป็นไดโนเสาร์ที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร มันอันตรายอย่างมากเมื่อเผชิญหน้ากับมัน ถ้าหากมันหลงเข้ามาบ้านเรา ทุกอย่างจะเป็นศูนย์ มันอยู่เหนือความคิดที่จะรับมือ แต่โชคยังดีที่มันเดินไปทางอื่นแล้ว ผมเดินต่อไป พบกับหายนะอีกครั้ง แรปเตอร์ ผมไม่ทันระวังได้ลุกล้ำเข้าไปในถิ่นของมัน มันมีถึง2ตัว พวกมันเข้าโจมตีคณะสำรวจของเราพวกเราถอยและโต้กลับ มอสช็อปนอนหลับและโดนเขมือบ และผมประมาทเกินไปทำให้พลาดท่า โดนมันจับกด ดีโลไม่สามารถช่วยผมได้ทัน ในที่สุดผมก็พบสัตว์ที่ผมเล็งไว้ มันมีขนาดที่ดี เหมาะสำหรับที่จะใช้เป็นประโยชน์อย่างมาก ผมจะเทมเจ้านี่ มันมีชื่อว่าฟิโอเมีย เนื่องจากผมได้รับบลูพรินท์อานของมันมา เพราะฉะนั้นมันจะเป็นสัตว์ชนิดแรกที่ผมจะขี่ได้ มันกินจุอย่างมาก ผมจึงเร่งมือเก็บเบอร์รี่ที่อยู่รอบๆมาเติม มันกินเยอะกว่าที่ผมคิดไว้ ในที่สุดผมก็เทมมันสำเร็จ ผมจึงพามันกลับบ้านและเราก็ได้พาหนะตัวแรกใช้สำรวจครั้งต่อไป นั่นจะเพิ่มขีดจำกัดการสำรวจของผมไปอีกขั้น เพราะเรามีพาหนะในการเดินทางจะต้องสำรวจไปได้ไกลกว่าเดิมแน่ สู่อนาคตที่ยิ่งใหญ่ของเราต่อไป